สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันในการหาเงินฟรีนะครับจากการเล่นเกมนะครับไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อนเล่นวันเดียวก็ถอนเงินได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับในการเล่นเกมนะครับก็แอปนี้นะครับผมนะก็มีนะครับคนที่รีวิวไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 27,748 คน ดาวอยู่ที่ 4.3 ดาวด้วยกันนะครับแล้วก็ จากคุณ SPS Channel นะขออนุญาตด้วยนะครับก็ได้รีวิวไปวันที่ 10 เดือน 8 คือสิงหาคมเดือนที่ผ่านมาเนาะแอปนี้จ่ายจริงค่ะได้รับแล้วเป็นแอปในเครือหาเงินยูโรถอนเข้า paypal นะครับสมัครใหม่รับ 1,800 คะแนนถอนขั้นต่ำที่ 2,000 คะแนน ได้ 0.2 ดอลลาร์หรือ 0.17 ยูโรนะก็นะครับเดี๋ยวเรานะครับไป ติดตั้งกันนะครับก็ชื่อว่าแอป the lucky miner นั่นเองนะ โอเคนะเดี๋ยวเราจะลองติดตั้งกันตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 1 ล้านครั้งเนาะ เปิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 นะครับ ยอดดาวน์โหลดนะอยู่ที่ 1 ล้านครั้งแล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ โอเคผมก็กดติดตั้งได้เลยเนาะ รอสักครู่หนึ่งนะครับผมเริ่มดูเลยนะฮะอายุนะครับคนที่จะเล่นแอปนี้ก็ต้องมีอายุประมาณ 12 ปีขึ้นไปเพราะว่าเขาเขียนว่า 12 บวกนะครับขึ้นไปเนาะ โอเคเลยนะครับผมนะรอการ ตรวจสอบนะว่ามันมีไวรัสอะไรหรือเปล่านะโอเคเปิดได้เลยนะครับตรงนี้ อันนี้คือเป็นในส่วนของหน้าโหลดนะหน้าโหลด นะครับแล้วก็เขาก็ได้บอกเงื่อนไข ต่างๆนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับก็จะมีในส่วนของอีเมล นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เพศของเรานะครับแล้วก็ install app นะครับก็คือใช้แอป นี้เพื่อที่จะติดตั้งแอปเกมแล้วก็เล่นผ่านแอปนี้ด้วยกันเนาะ อันนี้เราก็อ่านได้แล้วก็ถ้าเราอ่านเสร็จแล้วก็เราโอเคก็กดยอมรับถ้าเราไม่โอเคไม่เล่นแอปนี้ก็ รีเช็คไปนั่นเองนะแอปนี้ถอนเข้าบัญชีของ paypal ไม่สามารถที่จะ ถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet หรือ ไม่สามารถที่จะถอนได้เข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงเนาะซึ่งก็ต้องขออธิบายก่อนเลยนะครับว่า มันจะมีบางคนนะที่ไม่เข้าใจในส่วนนี้ครับก็เลยต้องอธิบายว่าการที่เราจะนำเงินนะบางคนถามว่าเงินเข้า paypal แล้วมันต้องทำไงต่อใช่ไหมเราถอนเงินจากแอปนี้ไปเนาะปั๊บเดี๋ยวก่อนปากกาหาย เราถอนเงินจากแอปนี้ไปปั๊บนะปั๊บ มันเข้า paypal นะครับเข้า paypal เนาะพอเข้า paypal เสร็จนะเราก็ ตอนที่เราสมัคร paypal เราก็เชื่อมบัญชีของเรากับธนาคารเลยนะ เราเชื่อมบัญชีของเรากับธนาคารเลยนะพอเงินเข้า paypal 0.2 ดอลลาร์หรือประมาณ 0.17 ยูโรนะเราก็ค่อยถอนออกมาเข้าบัญชีของธนาคารนั่นเองนะผมใช้คำว่า T แล้วกันเนาะธนาคารเนาะอันนี้แหละนะครับผมนะก็คือเป็นกระบวนการนะครับในส่วนของการหาเงินเข้าบัญชีของธนาคารนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้แหละแต่ถอนขั้นต่ำนะผมแนะนำนะ ถ้าเราถอนขั้นต่ำนะ ถ้าเราถอนนะ น้อยกว่า 5,000 บาทจะมีค่าธรรมเนียมถ้ามากกว่า 5,000 บาทก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมในส่วนนี้นะครับโอเค อันนี้คืออธิบาย process ในส่วนของการถอนเงินก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอยอมรับก่อนในส่วนของแอปนี้นะเพราะจะเล่นแอปนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ช่องทางก็จะมีอยู่ ช่องทางแรกก็คือ ใช้ Facebook ของเรานะช่องทางที่2ก็จะเป็นของ Gmail นะแล้วก็อีเมลนั่นเองนะโอเคผมขอสมัครสมาชิกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะใช้อีเมลเดียวกันกับอีเมลของ paypal นะครับเพราะว่าจะสมัครเพราะว่าจะถอนเงินได้ง่ายขึ้นเองนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เขาจะให้เราเลือกอายุแล้วก็เพศนะครับก็ตรงนี้คืออายุนะ แล้วก็เป็นเพศแล้วก็กด go นะผม ใส่27แล้วกันแล้วก็28เนาะแล้วก็ gender female ใช่ไหมพวกเรา ผู้ชาย female male ใช้ female ก่อนนะโอเค go พ้น <laughs> ผมเขินเลยเพราะว่าไม่ถนัดภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับpermission เนาะก็เกี่ยวกับว่าให้อนุญาตนะครับในส่วนของแอปนี้เข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานแอปของเรานั่นเองนะอย่างเช่นสมมติว่าเพราะว่าแอปนี้คือเป็นแอปตัวกลางนะอธิบายก่อนว่าแอปนี้มันเป็นแอปตัวกลางเนาะผมจะเขียนว่า L แล้วกันนะเป็นแอปของ Lucky Miner เนาะเราดาวน์โหลดแอป L นะแล้วก็ภายในแอป L เนี่ยมันจะมีเกมอยู่นะจะมีเกมอยู่ G แล้วกันเนาะจะมีเกมอยู่นะแล้วเราดาวน์โหลดเกมนะผ่านแอป L ไปเนาะ แล้วก็นะ ไอตัวที่ แอป L นี่แหละเขาบอกว่าเขาต้องการนะเข้าถึงข้อมูลนะในส่วนการเล่นเกมของเรานะสมมติว่าเราโหลดแอปนี้ผ่าน แอป L เนาะเขาต้องการข้อมูลในการใช้งานของแอป เกมของเรานะฉะนั้นคือเราก็ต้องให้สิทธิ์กับเขาถ้าเราไม่ให้สิทธิ์กับเขาพอเวลาเราเล่นเกมไปนะเราก็จะไม่ได้เงินเพราะว่าอะไรเพราะว่าแอปนี้เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เราเล่นแอปเกมไปนานแล้วกี่นาที นะครับฉะนั้นก็ให้ข้อมูลก่อนนั่นเองนะแต่ถ้าใครนะครับผมนะตรงนี้เขาถ้าใครนะตรงนี้คือยังประมาณว่าไม่อยากให้ข้อมูลไปผมแนะนำให้เราไม่ต้องเล่นแอปนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าให้เราข้ามไปเลยนะครับผม โอเคนะผมก็กดไปนะครับตกลงไปเลยนะ ไปที่แอปกันต่อนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Welcome นะครับ to นะในส่วนของแอปนี้นะ ผมขออนุญาตในส่วนของการแคปหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด let's go ไปนะครับ วิธีการหาเงินก็ให้เราไปดาวน์โหลด ในส่วนของแอปต่างๆนะ ก็จะมีแอปนี้ก็คือ Math Math นะครับ ก็เราเล่นไป 100 เราเล่นไป 1 นาทีนะ ได้รับแต้มอยู่ที่ 105 แต้มด้วยกันเนาะ ตอนนี้เราได้รับไปแล้วนะประมาณ 1,800 แต้มจากการที่เราสมัครสมาชิกนะครับ เมนูก็จะมีเมนูต่างๆ นี่ก็จะมี 2 แอปให้เราแนะนำเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะในส่วนของการไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมก่อนนะ เราดาวน์โหลดแอปเลย แล้วก็ Open Now นะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับผมตรงนี้นะ รอสักครู่หนึ่งให้มันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ก็ดาวน์โหลดแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไม่เข้าแอปอีกนะ ก็คือนะครับ ถ้าเราจะเล่นแอปนี้ก็คือห้ามเข้าผ่านแอปนี้โดยตรงนะ ห้ามเข้าผ่านโดยตรงนะ ให้เราเข้าผ่านแอป Lucky Miner ก่อนนะ ถ้าเราจะเล่นเกมนี้นะ เพื่อที่จะทำเงินเข้าไปในแอปของ Lucky Miner แล้วก็ให้เราไปที่หน้าของตรงนี้นะ ขีด3ขีดมุมบนมุมซ้ายมือนะ กดเข้าไปก็จะมีเมนูย่อยเข้ามาที่เป็นคำว่า My App นะครับ ก็คือเป็นแอปที่เราได้โหลดผ่านแอปของ My Lucky Miner นั่นเองนะ ก็อันนี้แหละนะเห็นไหมเขาเขียนว่านะครับแอป Mass Max ที่เราได้โหลดไปเมื่อกี้เขาเขียนว่าเล่นไป 60 วินาทีหรือประมาณ 1 นาทีได้รับอยู่ที่ 105 คะแนนด้วยกันเนาะ ตอนนี้เรามีเงินเรามีเหรียญอยู่ที่ 1,800 แต้มด้วยกัน ถอนขั้นต่ำก็คืออยู่ที่ 2,000 แต้ม อย่างที่ผมบอกว่าเล่นวันเดียวถอนเงินได้เลยนะ ไม่ต้องเชิญเพื่อนด้วยไม่ต้องลงทุนด้วยเนาะ ซึ่งเราก็ไปดูนะ วิธีการถอนเงินตรงนี้นะ ว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 2,000 จริงไหมนะครับ กดเข้าไปที่คำว่า Payout ของ paypal กดที่ paypal ไปนะครับ ก็จะมีบอกนะว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 2,000 แต้มด้วยกันนะครับตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้ 3,959 แต้ม อันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็คือถอนสูงสุดอยู่ที่ 8 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 7,367 แต้มด้วยกันนะครับ ถ้าเราถอนตอนนี้นะครับ เวลาตอนนี้คือประมาณ 3 ทุ่มใช่ไหม เงินจะเข้ามาพรุ่งนี้ประมาณตอนเที่ยงนะ ตอนเที่ยงวันนะ ปกติคือของแอปจากค่ายของ Justice นะ ก็จะเข้านะครับ ประมาณตอนเที่ยงทุกๆวันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปถอนเงินเราต้องไปหาแต้มให้ครบ 2,000 แต้มก่อนนะครับ ขั้นต่ำเนาะ ก็หาจากไหนก็หาจากการที่เราเล่นเกมนี่แหละนะครับ ทุกคนนะ โอเคนะ ตรงนี้ก็ในส่วนของเมนูนะครับคำว่า โปรไฟล์ก็คือในส่วนของการที่เราจะไปแก้ข้อมูลส่วนตัวของเรานะ ก็ไปแก้ได้ Your Friend ก็คือเมนูของการแนะนำเพื่อน แอปนี้แนะนำเพื่อนก็ได้ประมาณ เขาไม่ได้เขียนตรงนี้ใช่ไหมปกติคืออันนี้เขาไม่มีนะ แต่ว่าถ้าแอปก่อนหน้านี้นะครับในค่ายเดียวกันก็จะให้ประมาณ 10% ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะให้แต้มให้เรามาประมาณ 100 แต้มด้วยกันถ้าเพื่อนของเราสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมก่อนก็ให้เรามากดเล่นเกมผ่าน My App ตรงนี้นะครับ กดไปแล้วก็ให้เรากดที่คลิกตรงนี้เลยนะครับ กดปั๊บนะครับจากนั้นก็รอเล่นเกมไปเนาะ โอเคนะอันนี้ก็คือเป็นเกม match masters นะครับ แคปหน้าจอแป๊บนึง โอเค แล้วก็กด Connect นะครับผม อันนี้ผมขอสมัครก่อนนะ ผมขอเชื่อมกับ บัญชีของ Facebook ของผมแล้วกันในส่วนของแอปเกมนี้เนาะ แล้วก็ Connect เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง จะมีเสียงเนาะ ผมขอลดเสียงนะครับ ขออนุญาตลดเสียง หน่อยนะครับ เขาบอกว่าให้เราเล่นไปประมาณ 1 นาทีนะ เราถึงจะได้รับประมาณ 105 แต้มด้วยกันเมื่อกี้เนาะ ซึ่งเราต้องหาประมาณ 200 แต้ม ถึงจะได้ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 2,000 แต้มด้วยกันนะครับ ตรงนี้คือเป็นเกมในส่วนของแอปนี้เนาะ เป็นการแข่งขันนะครับหรือเปล่า ก็ขออนุญาตเล่นเกมก่อนดีกว่านะ เล่นยังไงอ๋อ เล่นแบบนี้อ๋อ โอเค อันนี้คือเป็นตาของเขาใช่ไหม อ๋อโอเค ก็คืออันนี้คือเป็นตาของเราต่อนะครับ เขาอะตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมให้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นการแข่งขันนะ ระหว่างผมกับเขาเนาะ เดี๋ยวดูกันนะว่าจะชนะหรือเปล่าในรอบแรกนะครับ ฮะ แล้วก็ ตรงนี้อ้าว <laughs> อันนี้คือรอบของเราเมื่อกี้รอบของเขาเนาะ นี่เลยทุกคน แล้วก็โอ้ไม่ได้พลาดเลยเมื่อกี้ ขอแป๊บนึง โอเค ตรงนี้ได้เขาสอนมา <laughs> เมื่อกี้ก็ว่าจะเอาเบิ้ลเป็น4เมื่อกี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะได้3ก็ ไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นไปสักหนึ่งตาก่อน สกอร์ตอนนี้ผมนำอยู่นะ18-15นะครับ ตรงนี้นะ เขาก็ได้แล้วนี่เป็นรอบของผมต่อ ได้หรือเปล่าดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น อันนี้หรอได้อยู่ได้อยู่18-18แล้วคนเรามีโอกาสอันหนึ่ง อันนี้ก็ได้4เลยนะ โอ้ extra 4เลย move ปุ้ม โอเค เราได้โอกาสนะครับ ในส่วนของการ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เลื่อนไปข้างบน นี่เลยทุกคนก็นำแต้มโด่งเลยไป38แต้มด้วยกันเนาะ คิดว่าน่าจะชนะแล้วทุกคนนะตอนนี้ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผมเล่นถึง1นาทีหรือเปล่านะตอนนี้นะ แต่ว่าขอเล่นไป พังๆก่อนเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็กดผมขอเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ขอหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็เล่นเกมไปก็ได้ประมาณ570 แต้มด้วยกันนะตอนนี้เราก็จะไปถอนเงินกันเลยแล้วกันเนาะก็วิธีการถอนเงินก็ง่ายๆทุกคนนะเดี๋ยวก่อนจะไปถอนเงินเราก็สามารถจะมาตรวจสอบได้ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับเราก็กดตรวจสอบได้ตรงนี้นะว่าเราได้แต้มจากไหนบ้างก็ 1,800 แต้มเมื่อกี้ก็ได้มาจากการที่เราไปสมัครแอปเมื่อกี้เนาะไปดาวน์โหลดแอปแล้วก็มาเล่นอีก 570 แต้มก็มาจากการที่เราไปเล่นเกมเมื่อกี้เนาะผมก็เล่นเกมไปเมื่อกี้ได้ประมาณ 570 เลยทุกคนเนาะดูดีได้ 570 เลยเนาะ ก็ เล่นไปกี่นาทีเราก็ไปตรวจสอบได้นะครับที่ My App เมื่อกี้เลยนะ ก็ผมเล่นไปประมาณ 9 นาทีเมื่อกี้นะครับเล่นไป 9 นาทีก็ได้ประมาณ 500 กว่าถ้าเล่นไป 10 นาทีก็น่าจะได้1,000 กว่า 20 นาทีก็น่าจะได้อีก 2,000 แต้มนะครับ อันนี้คือเป็นการคาดเดาเฉยๆนะเขาก็ยังบอกว่าถ้าผมเล่นอีกประมาณ 230 วินาทีก็ได้ประมาณ170 127 แต้มด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปถอนเงินกันเลยนะกดที่ 2370 นะครับแล้วก็ ลืมไปไม่ใช่กดที่ดอลลาร์นะครับที่เป็นสีเขียวนะครับกดเข้าไปแล้วก็ Payout นะครับกดที่ paypal แล้วก็เลือก2ดอลลาร์ไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้เรานะกดที่คำว่า Start ได้เลยนะครับเพื่อที่เราจะ ทำการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าของเรานะครับ โอเคนะตอนนี้ก็ทำการ Verify ใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดโอเคนะครับแล้วก็กด ถอนเงินไปจากนั้นก็ให้เราล็อกอินผ่าน paypal นะครับตรงนี้นะ ก็ได้ทำการกดถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็จะหายไปแต้มก็จะหายไปนะก็เหลือประมาณ370กว่าเราสามารถที่จะไปตรวจสอบได้ตรงที่เงินดอลลาร์ไม่ใช่ไปที่แต้มแหละเนาะ ก็เขาก็ได้บอกว่านะเราได้ทำการถอนเงินไป 0.2 ดอลลาร์นะผ่าน paypal เมื่อวันนี้เองนะก็ลบไปเลย 2,000 คะแนนด้วยกันเนาะจากนั้นก็รอนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็เวลานะตอนเที่ยงนะครับ ประมาณตอนเที่ยงนี่แหละเนาะก็เงินก็จะเข้ามาเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะรีวิวว่าได้เงินจริงหรือเปล่าตรงนั้นเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกคลิปหนึ่งในส่วนของแอป the Lucky Miner นั่นเองนะครับโอเคทุกคนนะถ้าใครสนใจที่จะเล่นแอปนี้เนาะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือคุณจะไปค้นหาที่ Play Store ก็ได้เช่นกันนะครับวิดีโอนี้ผมก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เป็นการรีวิวสั้นๆง่ายๆแบบสไตล์ของแอป Just Dig นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ